สวัสดีครับ ผม Mr. Crypto Cat by jarin ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ข่าว Crypto เคอเรนซีล่าสุด อัปเดตณวันที่ 18 กันยายน 2025 ล่าสุดธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดได้ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25%ในการประชุมล่าสุดเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2025 นี่เป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของปี 2025 และทำให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ในช่วง 4.00%ถึง 4.25%สาเหตุหลักที่เฟดตัดสินใจลดดอกเบี้ยในครั้งนี้คือ ตลาดแรงงานที่อ่อนแอลง เฟดมีความกังวลว่าตลาดแรงงานของสหรัฐกำลังชะลอตัวลง ต้องการสนับสนุนเศรษฐกิจ แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่ แต่เฟดก็เลือกที่จะให้ความสำคัญกับตลาดแรงงานและการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม เฟดยังส่งสัญญาณว่าอาจมีการปรับลดดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งในปีนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่จะเข้ามาในอนาคต นี่คือสรุปข่าวเด่นในวงการ Crypto เคอเรนซีจากแหล่งข้อมูลล่าสุด โดยเน้นเหตุการณ์สำคัญในช่วง 24-48 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาบิตคอยน์ BTC ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 116,637 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 1.28%ในขณะที่ Ethereum หรือ ETH อยู่ที่ 4,513 ดอลลาร์ ลดลง 0.35%ข่าวส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเมืองสหรัฐ การลงทุนของรัฐบาลและพัฒนาการในตลาดเมมคอยน์ ข่าวเด่นหลัก 1. สหรัฐอาจซื้อบิตคอยน์เพิ่ม 500,000 BTC แอนโทนี สการามูชี ผู้ก่อตั้ง Skybridge Capital คาดว่ารัฐบาลสหรัฐจะคงถือครองบิตคอยน์ 200,000 BTC ปัจจุบัน และอาจซื้อเพิ่มอีก 500,000 BTC โดยได้รับการสนับสนุนจากทิมสกอต ประธานคณะกรรมการธนาคารวุฒิสภา และสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีคลังคนใหม่ที่เป็นมิตรต่อ Crypto 2. รูปปั้นยักษ์ทรัมป์ถือบิตคอยน์หน้าสภาคองเกรส เพื่อเฉลิมฉลองการตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด มีการติดตั้งรูปปั้นทรัมป์ยักษ์ถือบิตคอยน์นอกอาคารรัฐสภา สะท้อนอิทธิพลของทรัมป์ต่อตลาด Crypto หลังจากที่บิตคอยน์ทะลุ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐครั้งแรก 3. ครอบครัวทรัมป์ร่ำรวย 5,000 ล้านดอลลาร์จากโทเค็น WLFI โทเค็น WLFI หรือ World Liberty Financial ทำให้ครอบครัวทรัมป์ร่ำรวย 5,000 ล้านดอลลาร์ แต่เอริก ทรัมป์ถูกวิจารณ์ว่าทรยศนักลงทุน โดย 80%ของโทเค็นชุมชนถูกซ่อนไว้ เอริก ทรัมป์ยังโต้กลับฮันเตอร์ไบเดนเรื่องการทำธุรกิจ Crypto 4. Vivo Power ขยายเหมือง XRP ซื้อราคาลด 65%บริษัท Vivo Power ที่เน้น XRP ในคลังสมบัติ ขยาย fleet เหมืองเพื่อซื้อ XRP ในราคาพิเศษลดลง 65%ส่งผลดีต่อราคา XRP 5. ซุยกริปเตรียมพุ่งแรงหลังโปรแกรมซื้อคืน 50 ล้านดอลลาร์ ซุยกริปได้รับไฟเขียวสำหรับโปรแกรมซื้อคืนหุ้นมูลค่า 50 ล้านดอลลาร์ทำให้ราคาซุยกริป gear up สำหรับการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ 6. Hive กระเพื่อม 65%ใน 24 ชั่วโมง โทเค็น Hive เพิ่มขึ้น 65%สู่ระดับ 0.628 ดอลลาร์ ก่อนปรับตัวลงเล็กน้อย สะท้อนโมเมนตัมในตลาดเอาคอย 7. Groq ผู้ท้าชิงชิป AI ของ NVIDIA ยกระดับมูลค่า 6.9 พันล้านดอลลาร์ Groq ระดมทุนได้มากกว่าคาด ยกระดับมูลค่าบริษัทสู่ 6.9 พันล้านดอลลาร์ สร้างความตื่นเต้นในวงการเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงกับ Crypto และ AI 8. กองทุนบำนาญแคนาดาเสียหาย 46 พันล้านดอลลาร์ใน 18 ปี CPP สารภาพว่าการลงทุนแบบดั้งเดิมทำให้ขาดทุนมหาศาล ชี้ให้เห็นว่าบิตคอยน์อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ราคา Crypto เคอเรนซีชั้นนำ ณ เวลาล่าสุด Bitcoin BTC 116,637 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 1.28% Ethereum หรือ ETH 4,513 ดอลลาร์ ลดลง 0.35% Solana SOL 235.76 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 0.64% XRP ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนในตอนนี้ แต่คาดว่าจะราคาสูงขึ้นจากข่าว Vivo Power Suigrip คาดว่าราคาจะพุ่งสูงจากโปรแกรมซื้อคืนหุ้นคืน ตลาด Crypto เคอเรนซีส่วนใหญ่ยังคงผันผวนจากปัจจัยการเมือง โดยเฉพาะนโยบายของทรัมป์ที่ส่งเสริม Crypto หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมหรือข่าวเฉพาะสกุลเงินสามารถถามได้เลยครับ